สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าประเภทเครื่องมือทำลายไฟฟ้าสถิตนะครับ เครื่องมือที่วันนี้ผมจะมาแนะนำจะเป็นประเภทกันไทนะครับ รุ่น จี เซเว่น อาร์ อี ยี่ห้อ VESSEL นะครับผม ก็คือตัวนี้ จี เซเว่น อาร์ อี จะทำงานด้วยระบบไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ผ่าน power supply นะครับผม ลักษณะของตัว จี เซเว่น เนี่ย ขนาดเล็กกระทัดรัด ประมาณฝ่ามือนะครับ สามารถใช้งานจับได้สะดวก แล้วก็จะมีตรงด้านหลังตรงนี้จะเป็นกันลื่นด้วยนะครับ ตัว จี เซเว่น อาร์ อี เนี่ยจะมีไฟโชว์แสดงการทำงานอยู่สองไฟ ไฟสีเขียวเนี่ยจะโชว์ก็ต่อเมื่อเรากดใช้งานนะครับ เห็นว่าไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ตรงนี้เราจะมีไฟโชว์ทั้งสองฝั่ง เพราะว่าเผื่อคนที่สามารถใช้ได้ทั้งมือขวาและมือซ้ายนะครับ ส่วนไฟสีแดงตรงนี้มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อ เครื่องมือมีปัญหาอย่างเช่น หัวเข็มสกปรกนะครับ ถ้าเกิด มีการโชว์ไฟตรงนี้เราก็สามารถอาจจะทำความสะอาดหัวเข็มได้โดยการถอด หัวตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีหัวเข็มอยู่เป็นตัวปล่อยประจุไฟฟ้า เราก็สามารถที่จะเอาสำลี ชุบแอลกอฮอล์หมาดๆเช็ดทำความสะอาดหัวเข็มได้นะครับผม แล้วก็เราจะมีฟังก์ชันการทำงานนอกจากการเป่าลมปกติเนี่ยเราจะมีตัวแปรงตรงนี้เอาไว้ใส่ตรงหัวนะครับ เอาไว้สำหรับบางท่านสามารถ ต้องการ ปัด พร้อมกับฉีดลมไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เรามีผลการทดสอบจาก แลบ ของ VESSEL แล้วนะฮะ การใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านครั้งนะครับผม น้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม แล้วก็สินค้าประเภทนี้จะมี มาตรฐานของ Roche และก็ ซี อี ตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมาจะมาดูเรื่องสเปคกันบ้างนะฮะ ดี เค Time ของตัวนี้ ดี เค Time หมายถึงว่าระยะเวลาในการทำลายไฟฟ้าสถิตจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า เซก แรงดันลม สาม บาร์ ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับ พื้นที่การทำลายอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร จนถึง หกร้อย มิลลิเมตร นะครับ ค่า Ion Balance จะอยู่ที่บวกลบ สิบ โวลต์ ตัว G จี เซเว่น อาร์ อี เนี่ยสามารถใช้ลมได้ตั้งแต่ หนึ่ง บาร์ จนถึง หก บาร์ นะครับ ชิ้นงานที่เหมาะกับ จี เซเว่น อาร์ อี เนี่ยจะเป็นชิ้นงานขนาดเล็กที่สามารถ หยิบได้ถือได้นะครับผม ต่อมาเราจะมาดู การทำงานของ จี เซเว่น อาร์ อี กันบ้างนะครับ สมมุติว่าอันนี้จะเป็นชิ้นงานที่มีไฟฟ้าสถิตนะครับผม ก่อนอื่นเราจะเช็คค่าไฟฟ้าสถิตจาก อี วาย อี ศูนย์ สอง นะครับ เมื่อเราชิ้นงานมาเสียดสีกันจะทำให้เกิดค่าไฟฟ้าสถิตขึ้นนะครับ จะเห็นว่าค่าไฟฟ้าสถิตขึ้นเกิดจากการเสียดสี แล้วเราก็จะเอาตัว E R E Y E R G เจ็ด R E เนี่ย ทำลายไฟฟ้าสถิตตรงนี้ ก็จะเห็นว่าค่าไฟฟ้าสถิตลดลงนะครับ ต่อมาจะมา test กับไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากลมกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนลมปกตินะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้นะฮะ จะเป็นค่าไฟฟ้าสถิตที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเม็ดโฟมเนี่ยมาติดกับพลาสติกนะครับ เราก็ใช้ตัว G เจ็ด R E เนี่ย กำจัดค่าไฟฟ้าสถิตออก จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ครับที่เมื่อกี้มีเม็ดโฟมติดตรงพลาสติกเนี่ย จะถูกกำจัดค่าไฟฟ้าสถิตออกไปด้วย G เจ็ด R E ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วตัว G เจ็ด R E จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคือตัวไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ คือเอาไว้ใช้สำหรับส่องเศษฝุ่นที่ชิ้นงานนะครับ ก็สำหรับ ใครที่สนใจตัว G เจ็ด R E เครื่องทำลายไฟฟ้าสถิตประเภทนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Nandee Intertrade ขอบคุณครับ